ออกรายการนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยคุณต้องจัดการอะไรสักอย่างนะถ้าคุณไม่จัดการนะฮะมันจะชิบหายกันหมด หนังตะลุง REVIEW เป็นหนึ่งภาพยนตร์ที่บอกได้เลยว่าเสียดสีสังคมตลกร้ายแล้วก็เป็นการพูดถึงเป็นการแซะเป็นการกระแนะกระแหนรัฐบาลของบางประเทศได้อย่างดีๆเลยเหมือนกันครับ กับภาพยนตร์ดาวหางพุ่งชนโลกเรื่องนี้ครับ Don't Look Up Don't Look Up นะฮะเป็นภาพยนตร์ครับผมเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ของผู้กำกับที่ชื่อว่าอดัมแม็กกี้ครับผมอดัมแม็กกี้เนี่ยเคยฝากผลงานเอาไว้คือถ้าเอาแบบที่รู้จักกันดีๆเลยนะเป็นคนที่เขียนบทภาพยนตร์เรื่อง Ant-Man ครับภาคแรกนั่นแหละครับก่อนหน้านั้นจะเป็น The Other Guy นะฮะในปี 2010 นะฮะนอกจากนั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้รู้หรอกแต่ว่าแกจะเป็นเน้นมาทางด้านของภาพยนตร์แนว comedy แบบนี้นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้นะฮะภาพยนตร์ตลกร้ายเรื่องนี้นี่คือภาพยนตร์ bad comedy ที่บอกได้เลยว่าคุณดูแล้วเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าอีหยังวะเอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ในตอนท้ายวะแต่ว่าด้วยเส้นเรื่องด้วยเรื่องราวของมันนี่แหละมันทำให้เรื่องราวของมันเนี่ยเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ในเรื่องแล้วเหมือนกันนะฮะกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Don't Look Up คำโปรยของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยก็คือสร้างจากเรื่องจริงที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มีการทำเอาไว้นะครับโปสเตอร์เนี่ยทำออกมาแล้วโอ้โหเป็นรูปของคนที่เป็นดารานักแสดงนำของเรื่องเนี่ยเขาเงยหน้ามองฟ้าครับแต่ว่าเนื้อเรื่องไอตัวชื่อเรื่องคือ Don't Look Up คือหมายความว่าคุณอย่าไปมองข้างบนนะคุณต้องมองข้างล่างอะไรประมาณนี้นะฮะในเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ2นักดาราศาสตร์ครับดร.มินดี้นะฮะนำแสดงโดยตัวของลีโอนาร์โด ดิคาปิโอครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือตัวของเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นะฮะเคท ดิเบียสกี้ต้องชื่อเต็มอ่านยากนะฮะด้วยความที่นักดาราศาสตร์เนี่ยครับเวลาเขาค้นพบดวงดาวอะไรใหม่ๆเนี่ยผู้ที่ค้นพบเป็นคนแรกครับจะได้รับเกียรติในการนำชื่อตัวเองเนี่ยไปเป็นการแต่งตั้งชื่อให้กับดาวดวงนั้นครับตัวของเคทเนี่ยฮะเป็นคนที่พบดาวหางดวงนี้เป็นคนแรกครับเห็นตอนแรกก็เฮ้ยมันคือดาวหางดวงใหม่เว้ยที่เราเพิ่งค้นพบนะฮะนักดาราศาสตร์เพิ่งค้นพบดาวหางดวงใหม่ครับจากนั้นนะฮะเขาก็มาคำนวณวิถีการโคจรของดาวหางกันปรากฏว่าอีดาวหางดวงนี้ฮะมันกำลังพุ่งชนมาที่โลกครับมันกำลังพุ่งชนมาที่โลกแล้วก็ถ้ามันพุ่งชนมาที่โลกเนี่ยขนาดของมันเนี่ยคือ10กิโลเมตร10กิโลเมตรเนี่ยคือเท่าไหร่ล่ะขนาดเท่าภูเขาเอเวอเรสต์นะดาวหางขนาดเท่าภูเขาเอเวอเรสต์กำลังพุ่งชนมาที่โลกครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับมนุษยชาติจะสูญพันธุ์ทั้งโลกนี้จะสูญพันธุ์เป็นการดาวหางชนโลกแล้วก็โลกก็แตกโลกก็จะระเบิดออกไปนั่นเองครับทั้งสองนักดาราศาสตร์ครับจึงต้องเดินทางเข้าไปพูดเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนกับประธานาธิบดีครับประธานาธิบดีก็โอ้ ยบอกตรงๆนะ ถ้าเอาในเรื่องนะถ้าเอาในเรื่องเขาใช้คำว่าอะไรขออนุญาตแล้วกันในเรื่องเนี่ยบอกตรงๆนะประธานาธิบดีแบบตอแหล เขาใช้เรื่องนี้เลยเขาใช้คำนี้เลยนะฮะเขาใช้คำนี้จริงๆนะฮะก็เขาไปพบประธานาธิบดีครับประธานาธิบดีที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะเลือกตั้งใหม่ครับไม่สนใจทั้งสิ้นเลยฮะนอกจากการเลือกตั้งคะแนนเสียงการเลือกตั้งตัวเองโปรโมตตัวเองว่าตัวเองเป็นนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยรักษาคะแนนเสียงเลือกตั้งของตัวเองเอาไว้นะฮะนักดาราศาสตร์2คนนี้ก็เข้าไปบอกว่าเฮ้ยมันจะมีดาวหางมาชนโลกนะถ้ามันชนเนี่ยโลกเราแตกแน่นอนโลกเราแตกแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ทำวิถีทางอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะยิงนิวเคลียร์ขึ้นไปเพื่อที่จะไปเบี่ยงเบนวิถีโคจรของดาวหางดวงนั้นให้มันพ้นโลกออกไปอะไรประมาณนี้อันนี้ผม spoil ปะเดี๋ยวพูดมากกว่านี้เดี๋ยว spoil นะผมไม่พูดละผมเอาแค่นี้พอนี่คือสิ่งที่เขาพูดเอาไว้ในเรื่อง เมื่อกี้ก็ spoil แหละspoil ขอโทษด้วย <laughs> พอดีอินไปหน่อยลืมว่าเราจะไม่ spoil นะฮะโอเคนะฮะเรื่องราวประมาณนี้ตัวของนักดาราศาสตร์ทั้งสองคนจึงต้องแบบว่าหาทุกวิถีทางครับทั้งไปออกสื่อทั้งไปพูดเรื่องที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะถ้าเป็นประเทศไทยก็คือแบบโอ้โหพวกแบบว่าที่ค้นพบเรื่องราวพวกนี้ก็ไปออกรายการนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยคุณต้องจัดการอะไรสักอย่างนะถ้าคุณไม่จัดการนะฮะมันจะชิบหายกันหมดแต่ว่ารัฐบาลของเรื่องเนี่ยฮะเขาก็ไม่สนใจครับเขาสนใจแต่ว่าโอ้ยมันเป็นมันคือเรื่องไร้สาระเขาจะให้นักวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยมาตรวจสอบอีกทีนึงว่ามันจะเป็นอย่างไรทั้งที่เวลาในการที่คุณจะจัดการทุกอย่างเนี่ยมันเหลือไม่ถึงปีนะครับมันเหลือเวลาเพียงแค่7เดือนเท่านั้น6เดือนด้วยซ้ำไป6เดือนเท่านั้นครับ6เดือนกับการที่ดาวหางมันกำลังจะมาพุ่งชนโลกครับที่นี้แหละฮะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าคนมันก็จะแบ่งออกเป็น2ฝ่ายนะฝ่ายที่สนใจ หลับหูหลับตาเชื่อรัฐบาลว่ามันเป็นอะไรกับฝ่ายที่เห็นอยู่ทนโท่เลยฮะว่าเอ้ยอุกกาบาตมาชนโลกนะคุณต้องขอเอาคุณต้องออกมาแสดงตัวตนแสดงจุดยืนของคุณนะ สักพักหนึ่งก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบโอ้ยเขากำลังจะทำนู่นนี่นั่นกันแล้วแหละแต่ว่ารัฐบาลก็ยังไม่ทำหาเหวอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะฮะคนทั่วโลกก็แบบว่าแบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่ายนะฮะทีนี้แหละมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าน่าจะใกล้เคียง กับสถานการณ์ของบางประเทศเหมือนกัน พูดยากว่ะเอาจริงๆนะเรื่องนี้รีวิวยากมากเลยถ้าจะให้แบบว่า spoil หรือพูดเต็มๆเนี่ยผมว่า มันมากเลยนะแต่ว่าเราไปดูเอาเองแล้วกันว่าเรื่องราวมันจะเป็นแบบไหนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการสอดแทรกเนื้อหาสอดแทรกสาระที่อยู่ในเรื่องนี้นะฮะส่งความดราม่าได้อย่างแบบว่าครบรสกันเลยทีเดียวนะฮะที่สำคัญคือยกทัพนักแสดงระดับรางวัลทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นตัวของลีโอนาร์โด ดิคาปิโอเอาจริงๆนะทุกคนในเรื่องนี้ผ่านเวทีที่เสนอชื่อเข้าชิงออสการ์มาหมดแล้วนะฮะนักแสดงนำอย่างลีโอนาร์โด ดิคาปิโอนะฮะมีเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นะครับมีโจนาห์ฮิลส์นะฮะมีร็อบมอร์แกนนะฮะมี มาร์คไลแลนด์นะฮะทิโมธีชาลาเมตนะฮะรอนพอลแมนอาริอานาแกรนเดนะครับเคทแบนเชตด้วยนะฮะที่มาร่วมเล่นในเรื่องนี้ครับผมแล้วก็เมรี่สตริปนะฮะที่มาเล่นเป็นประธานาธิบดีที่บอกได้เลยว่า แกเล่นได้ถึงบทจริงๆอะผมรู้สึกว่า ผมเจอโจแกเล่นบทเนี้ยผมรู้สึกเกลียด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 ประธานาธิบดีเกลียดผู้นำนิสัยแบบนี้จริงๆ เอาลองไปดูกันเองแล้วกันนะฮะว่าเนื้อเรื่องมันจะเล่าไปในทิศทางไหนและมันจบแบบไหนที่สำคัญเลยคุณดูแล้วเชื่อเถอะ คุณดูแล้วคุณจะรู้สึกขัดใจเพราะว่าเนี่ยคือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ คุณดูแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับประเทศอะไรสักประเทศหนึ่งที่เรารู้จักกันดีกันเลยทีเดียวครับจริงๆนะจริงๆนะจริงๆนะแล้วก็ดูแล้วก็มันเป็นการสะท้อนอะสะท้อนสภาพสะท้อนสังคมสะท้อนสังคมออกมาได้สะท้อนสังคมได้อย่างดีอะสะท้อนสังคมออกมาแบบว่าน่าจะเป็นการสะท้อน เรียกว่าไงอะใช้คำว่าอะไรดีจะไม่สปอย <laughs> ผมนึกคำไม่ออกอะ นะฮะจริงๆจริงๆเรื่องนี้คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ผมอยากจะให้ดูมากๆเลยมีพากย์ไทยด้วยลง NETFLIX นะครับแล้วก็เป็นการเสียดสี เรื่องราวเสียดสีสังคมที่จะทำให้ทุกคนที่ดูเรื่องนี้ครับได้มีแง่คิดได้มีข้อคิดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแน่นอนครับที่สำคัญเลยถ้าคุณดูเรื่องนี้นะคุณอย่าไป คุณดูแล้วคุณน่าจะไม่หลับหูหลับตาเชื่ออะไรใครง่ายๆนะเพราะว่าในเรื่องนี้เทียบง่ายๆเลยนักวิทยาศาสตร์2คนก็มาบอกแล้วถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆนะภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนักวิทยาศาสตร์2คนเข้ามาบอกแล้ว ว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรต่อแต่ว่าคณะผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจของประเทศเนี้ย เขาไม่ตัดสินใจ ไปในทางนั้นน่ะเขาดันเห็นแก่ตัว เขาเห็นแก่ตัวเพื่อที่จะให้ตัวเองกอบโกยผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดแต่สุดท้ายฮะมันจะทำให้สิ่งที่เขาเห็นแก่ตัวตรงนั้นน่ะกับกลุ่มคนเพียงไม่กี่คนน่ะที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนั้นน่ะมันจะทำให้ทั้งโลกเนี่ยชิบหายกันหมดนี่คือสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เขาต้องการจะสื่อออกมานั่นเองครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Don't Look Up ไอตัวด็อกเตอร์มินนี่เนี่ยไอตัวด็อกเตอร์มินนี่เนี่ยผมชอบนะเพราะว่าพอมันออกข่าวนะฮะมันถูกโซเชียลว่าเนี่ยด็อกเตอร์มินนี่เนี่ยมันคือนักวิทยาศาสตร์ที่แบบนักดาราศาสตร์สุดเซ็กซี่ก็ใช้คำนี้นักดาราศาสตร์สุดเซ็กซี่นะฮะเขามีลูกมีเมียมีอะไรแล้วแต่ว่าเขาใช้คำได้แบบ ผมว่ามันเจ๋งดีนะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสำหรับคะแนนที่ผมให้ใน Don't Look Up เรื่องนี้นะครับอยู่ที่ 8.8 คะแนนครับ ถ้าแบ่งกันง่ายๆเลยนะฮะเรื่องของบทภาพยนตร์เนี่ยผมชอบมากๆเลยเป็นการเขียนเรื่องราวความดราม่ามีทั้งความรักความโรแมนติกครบรสอยู่ในเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะฮะที่สำคัญคือเสียดสีสังคมได้อย่างแนบเนียนและก็มีชั้นเชิงมากๆเลยนะครับงานสร้างเรื่องนี้ครับมาตรฐาน NETFLIX นะฮะทำออกมาได้ดีนะฮะที่สำคัญเลยก็คือพวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยอลังการหรอกในเรื่องนี้นะแต่ว่าการเล่าเรื่องเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าพวกมุมภาพพวกการใช้ภาพในการเล่าเรื่องเนี่ยเรื่องนี้ทำได้ดีงานสร้างออกมางาน production ออกมาดีมากครับนักแสดงไม่ต้องพูดถึงครับรวบรวมดารายกทัพมาระดับรางวัลทั้งนั้นเลยอยู่ในเรื่องนี้เรื่องเดียวผมให้อยู่ที่9คะแนนครับความประทับใจนะฮะอยู่ที่9คะแนนครับดูเรื่องนี้แล้วประทับใจมากๆ2ชั่วโมงครึ่งนะจริงๆวันที่ผมดูเนี่ยมันคือวันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเหนื่อยมากเลยนะผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากเลยผมอยากกลับบ้านไปนอนมากๆเลยแต่ว่าผมมาเปิดเรื่องนี้ดู2ชั่วโมงครึ่งที่ผมได้ดูไปครับผมลืมความเหนื่อยล้าทั้งหมดเลยแล้วผมรู้สึกประทับใจแล้วผมทำให้ผมนอนไม่หลับในคืนนั้นว่าถ้าสมมุติเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นใกล้ตัวเราจริงๆนะมันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าคำโปรยของเรื่องนี้ก็คือสร้างจากเรื่องจริงที่ยังไม่เกิดขึ้นถ้าสมมุติว่ามันสร้างจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเรื่องราวมันจะเปลี่ยนไปแบบไหนนะฮะที่สำคัญคือความสนุกเรื่องนี้อาจจะไม่ได้หวือหวา อาจจะไม่หวือหวาแบบว่าหวือหวาเหมือนหนังอเวนเจอร์แต่เรื่องนี้ความสนุกของมันคือ มันทำให้เรารู้สึกลุ้นระทึกแล้วก็ตีกับตัวเองตลอดเวลาครับว่าเฮ้ยเรื่องมันจะไปยังไงวะตกลงมันเอางี้แล้วกันความรู้สึกหนึ่งเลยนะความรู้สึกหนึ่งเลยที่คุณจะคิดตลอดทั้งเรื่องเลยก็คือตั้งแต่ตอนที่มันค้นพบอุกกาบาตเลยนะคือดาวหางมันจะชนโลกหรือเปล่าวะเนี่ยคือสิ่งที่ความคิดคุณจะตีกันตลอดเวลาเลยครับว่าดาวหางมันจะชนโลกหรือเปล่าวะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในขณะที่จิตสำนึกของตัวเราในการดูเนี่ยเราจะคิดเสมอครับว่ามันจะต้องจบ happy ending happy ending happy ending แต่ว่าในเรื่องราวเนี่ยที่มันถ่ายทอดเนื้อเรื่องออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกคนไม่ได้ให้ความสนใจกับดาวหางที่กำลังจะชนโลกเลยมันก็เลยทำให้ความคิดของเราเนี่ยตีอยู่ในหัวตลอดเวลาครับว่าตกลงมันจะรอดหรือไม่รอดดาวหางชนโลกหรือไม่ชนโลกถ้ามันชนโลกมันจะจบยังไงถ้ามันไม่ชนโลกมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนี่คือสิ่งที่มันจะตีกันอยู่ในหัวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นความสนุกของเรื่องนี้คือคอนฟ lict ที่มันเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาตั้งแต่การค้นพบดาวหางว่ามันกำลังจะพุ่งชนโลกนั่นเองนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผมให้อยู่ที่ 8.8 คะแนนถ้าใครคิดเห็นแตกต่างอย่างไรเข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้บอกได้เลยว่า recommend มากๆถ้าใครว่างคืนนี้ใครว่างสัปดาห์นี้ใครว่างอยากจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้กับครอบครัวแล้วก็แนะนำเรื่องนี้เลยครับ Don't Look Up สนุกสนุกสนุกจริงๆเรื่องนี้การันตีเรื่องนี้ confirm เลยว่าคุณดูแล้วคุณจะชอบมากๆเลยยิ่งถ้าคุณ ถ้าผมพูดไปช่องผมจะโดนปิดหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ <laughs> ยิ่งถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ ไม่ได้ชอบ กับการกระทำของบุคคลบางประเภทบางพวกเนี่ย ก็น่าจะชอบอยู่เหมือนกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel